สวัสดีค่ะ ช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย เที่ยงแล้ว ฟ้ามืดจึ่งคืออยู่ นี่ ยามมื้อคืนฝนตกบ่เซาเป็นจักเทื่อ หว่าง 2-3 มื้อว่าหั้นน้ำกำลังสิใสเนาะพี่น้อง ตกมาอีกบัดนี้ น้ำขุ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตกได้ตกดี แต่ว่าอากาศก็บ่หนาวปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เมืองคลองน้ำ มาเบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ย นั่นนะ บ้านอีสานฝรั่งแฟมิลี่นี่ คลองน้ำนี่ถ้าหน้าร้อนสิงามงามนี่พี่น้องจ๋า มันสิมีอันดอกไม้เนาะ ดอกไม้คล้ายๆ ดอกแก้วบ้านเฮาแหม ดอกแก้วดอกโสมแหม มันจะขึ้นนำข้างคลองนี่พี่น้อง ดอกสีม่วงๆ งามงามเต็มเลยเด้นี่ พี่น้อง มึงเจ้ามาเบิ่งต้นหมากอันนี้ พี่น้องจ๋า เจ้าของบ้านเพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดอันเครื่องดื่มว่าซั่นนะ ไปเฮ็ดซับว่าซั่นพี่น้อง เนี่ย เต็มดกลาดฟาดอยู่พี่น้องจ๋า ดกคักดกแน่ ดกหลายคัก มึงเนี่ย แม่พี่น้อง ลาวเอาไปเฮ็ดเครื่องดื่มพะนะ นี่ มึงเนี่ย ยายจ่อยว่ากินได้บ่ ถามลาวเนาะ ลาวว่าข้อยบ่แน่ใจว่าซั่นว่า ข้อยว่ามันเพิ่นเอาไปเฮ็ดเครื่องดื่มแล้วพะนะ นี่ หลายคักหลายแน่ ดกลาดฟาดอยู่ พาออกมาย่างข้างนอก พ่อใหญ่เฮ็ดห้องน้ำอยู่ผู้เดียว มื้อนี้ยายจ่อยบ่ได้เฮ็ด พ่อใหญ่ลาวปูโฟมอยู่พี่น้อง มื้ออื่นนึงสิได้เฮ็ดซอยกันปูกระเบื้องเนาะค่ะเนาะ ยายจ่อยก็เลยออกพามาย่าง เดินข้างคลองเนี่ยพี่น้องจ๋า นี่ คลองน้ำที่ให้เฮ็ดให้ชาวบ้านปลูกผักปลูกหมี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ คลองน้ำงามงามเด้ หน้าร้อนมันสิงามบักคักเด้พี่น้อง น้ำใสๆ ซะละ อันทางนี่ก็เป็นทางอันสวนครัวชาวบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นพากันมาปลูก สวนกอกสวนครัวปลูกผักปลูกหยัง สวนครัวแต่ละเจ้าเพิ่นก็เฮ็ดไว้เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ มึงในเปียงน้ำมันไหลแห้งคักแห้งแน่ ไหล ว่าซั่นตกก็ตกดีน้ำก็บ่ได้ใสจักเทื่อ พอสิใสก็มาขุ่นคือเก่า ขนาดว่าแม่นหน้าฝนนี่นี่พี่น้องจ๋าหน้าหนาวนี่นี่ฝนยังตก ปีนี้นี่หิมะ ตกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเยอรมันนี่ตกสองเทื่อ ปกติเดือนนี้หิมะยังบ่ทันละลายเดะพี่น้องแต่ว่าปีนี้หิมะละลายเพราะว่าฝนมันตกดู ฝนมันตกดูแหมพี่น้องจ๋า นี่ล่ะบ่มีแนวเว้าอีสานฝรั่งก็เลยออกมานั่งอยู่ข้างน้ำนี่ล่ะพี่น้อง อีสานฝรั่งก็ขอบคุณเด้อที่เขามารับชมเขามาติดตาม มากดไลค์ กดกระดิ่งดำให้ยายจอยนำเด้อพี่น้องเด้อจะได้เบิ่งคลิปดีๆคลิปใหม่ๆของยายจอย ดีบ่ดีก็ว่าดีล่ะเนาะค่ะเนาะ คันบ่ดีก็บ่เอาลงมาลงคลิปดอก จะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆของยายจอยเนาะค่ะเนาะภูมิทัศน์ของแต่ละประเทศที่ได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะยายจอยก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ น้องรถไฟรถไฟ เมืองรถไฟพี่น้องจ๋า รถไฟบ่เห็นรถมื้อเนี่ยมันขนอิหยังบ่ พาเมืองรถไฟพี่น้องคันบักยาว เออ บ้านอยู่ไกลทางรถไฟกันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็รถไฟ มื้อนี้บ่มีหยังดอกพี่น้องมานั่งจมอยู่ข้างคลองน้ำนี่ล่ะ เนี่ย น้ำไหลแห้งแห้ง มันฝนตกตลอดน้ำก็เลยบ่ทันได้ใสจักเที่ยพี่น้องจ๋า เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเซาฝนเนี่ย เดือนกุมภามานี่ตกตลอดฝน ตกบ่เซาจักเทื่อ สิออกไปไส ก็ออกไปลำบาก มันฝนตกเนาะพี่น้อง มานั่งจมดิมื้อนี้ยายจอย <laughs> ยายจอยมานั่งจมพี่น้อง <laughs> ฟังเสียงนกฮ้อง มันสิเข้าหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะเสียงนกเสียงหยังฮ้อง ฮ้องสะแซวอยู่ นกเพิ่นดีใจเพิ่นสิฮอดหน้าร้อนแหม มันก็เลยออกมาฮ้องเต็มอยู่